แก้เบสยังไงแล้วก็ยังไม่ลอยแถมยังทำให้ดอกพังอีกนั้นเรามาดูวิธีแก้ปัญหากันที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้นะครับเป็นดอกลำโพงซับขนาด 8 นิ้วของแบรนด์ Platinum X นะครับจุดสำคัญเลยให้เพื่อนดูตรงนี้ครับตู้ลำโพงนะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญมากของดอก การที่ดอกเบสมันทำเบสให้เราไม่ได้ดีเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ครับ 1 ดอกลำโพงที่สามารถตอบสนองความถี่ย่านต่ำๆได้ 2 ครับถ้าเพื่อนดูภาพภายนอกนะครับไม่ได้เกี่ยวกับรถนะเพื่อจะสังเกตเห็นว่าตู้ลำโพงนะครับจะมีปริมาตรหรือว่ามีขนาดใหญ่กว่าดอกเยอะมากเลย 3 ครับ port ของลมเนี่ยจะต้องตรงตามที่ดอกลำโพงมาต้องการด้วย และถ้าดูจากรูปเดี๋ยวผมจะแกะดอกลำโพงให้ดูครับนี่ครับมองเข้าไปในตู้ สังเกตเห็นไหมครับลิ้นของ port ตู้นะครับมันจะยาวมากนะครับทำไมมันต้องยาวครับเพื่อที่จะไปจูนความถี่ต่ำๆของดอกลำโพงนี้ออกมาใช้ได้นั่นเองตามค่า frequency response ของดอกที่กำหนดเอาไว้อยู่ที่ 30 ถึง 2,000 เฮิรตซ์ที่ดอก Platinum X ตัวนี้ขนาด 8 นิ้วกำหนดเอาไว้ เป็นดอกที่ทนกำลังวัตต์อยู่ 150 วัตต์ แล้วก็เป็นไว้คอยเดียวขนาด 4 โอห์ม นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเข้าใจค่าพารามิเตอร์พวกนี้ครับ แล้วก็จ่ายกำลังวัตต์ให้เหมาะสม สามารถใช้กับแอมป์จิ๋วได้ที่มีกำลังวัตต์ 100 วัตต์ขึ้นไป มันจึงทำให้ดอกลำโพงตัวนี้ไม่พังไม่เสียหายนั่นเอง แต่ถ้าเราจ่ายผิดพลาดไป ไม่ว่าดอกราคาเท่าไหร่มันก็พังไม่เหลือครับนั้นเรามาลองฟังเสียงกันดูเลยครับทุกคน คลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าใครกันลืมก็กดบันทึกไว้ดู ตอนนี้ดอกเขามีราคาพิเศษอยู่นะครับลองกดดูได้พิกัดในคลิปวิดีโอนี้รีบกดดูเลยก่อนราคาเขาจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นราคาเดิมพลาดราคานี้แล้วเสียดายแย่